สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เป็น ชุดช้อนส้อม มีดนะครับของ Sea to Summit นะครับเป็นแบบไทเทเนียม อันนี้ผมได้มาฟรีนะครับ มันแถมมากับแผ่นรองนอน ซึ่งเดี๋ยวมีโอกาสจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็เนื่องจากมันเป็นไทเทเนียมนะครับเขาเคลมว่ามันน้ำหนักอยู่ที่ 40 กรัมเท่านั้นนะครับ แล้วก็แถมตัว carabiner มาให้ด้วยนะครับสำหรับ เก็บเจ้า 3 ชิ้นนี้เนี่ยให้เป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ ด้านหลังก็บอกนะครับว่ามันเป็น lightweight นะครับ แล้วก็ใช้งานได้ทนทานนะครับ เป็น food grade ด้วยนะครับ food safe นะครับ ราคาเขาบอกว่าอยู่ที่ 1,250 บาทนะครับ แต่ผมได้แถมมาฟรีนะจาก Sea to Summit นะครับ ที่สั่งมาผ่านตัว Shopee นะครับ เดี๋ยวเรามาลองชั่งน้ำหนักดูนะครับ เนื่องจากว่าเราก็มี ที่ชั่งน้ำหนักอยู่แล้วนะครับ ซื้อมาแล้วก็ใช้ให้คุ้มเลย ลองมาวัดกันดูนะครับ มีดอย่างเดียวนะครับ 15 กรัม ส้อมก็ช้อนก็ 15 กรัมนะครับ และส้อมอีก 12 กรัมนะครับ รวม ตัว อันนี้ก็ใกล้เคียงกับที่เขาเขียนไว้นะ รวมตัว carabiner ด้วยก็เป็น 45 นะครับ เฉลี่ยแล้วก็คือ 15 กรัมต่อชิ้นนะครับ อันนี้ก็ feeling ก็เหมือนเราเบาๆนะครับ เหมือนจับช้อนส้อมพลาสติกนะครับ แต่ว่ามันแข็งแรงกว่านะครับ ก็อันนี้เนี่ยเป็นสีที่เข้าใจว่าน่าจะเคลือบนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นสีจริงๆของมันที่ปกติของไทเทเนียมเนี่ยก็จะเป็นสีเทาๆหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็สกรีนคำว่า Sea to Summit มานะครับ ให้เรารู้นะว่า ของมันมียี่ห้อนะเว้ยเฮ้ยนะครับ ก็ feeling ก็เบาๆนะครับ สำหรับการใช้งานก็ดูน่าจะ สามารถถลอกได้เหมือนกันนะครับสำหรับ สีที่เคลือบไว้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นช่องไว้ให้เราเอา carabiner เนี่ยมาเกี่ยว เพื่อจัดเก็บรวมกันไว้เป็นชุดเดียวนะครับ มันจะได้ไปด้วยกันนะครับ ไม่แยกจากกันหรือหายไปไหนนะครับ ก็ ถือว่าให้มาด้วยนะครับ เป็นแบบนี้ เวลาไปใช้ก็มันก็จะแกว่งไปแกว่งมาเนาะ นะครับ ผมได้เอาไปลองใช้งานแล้วไปกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ feeling ก็จะเบาๆมือหน่อยนะครับ แต่ก็อาจจะมีร่องรอยจากการใช้งานได้ เวลาไปใช้โดนน้ำมันเนี่ยก็จะเปลี่ยนสีนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ล้างเสร็จก็กลับเหมือนเดิม แต่จริงแล้วผมชอบวิธีเก็บของ Primus มากกว่านะครับ คือชุดนี้เนี่ยผมใช้บ่อยนะครับ ก็เป็นปลอกแล้วก็เสียบเก็บแบบนี้นะครับ ก็อยู่ที่ว่าใครชอบแบบไหนนะครับ ยังไงก็วันนี้เอามาฝากเพื่อนๆกันนะครับ สวัสดีครับ